เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม BLEACH เทพมรณะชั่วนิรันดร์อีกแล้วนะครับผมแต่ว่าวันนี้เนี่ยผมจะมาสอนนะครับวิธีหา SSR ฟรีนะฮะทั้งหมดในเกมเลยนะครับแล้วก็แนะนำด้วยนะว่าตัวไหนเนี่ยที่มันควรจะปั้นบ้างนะฮะได้ตัวไหนไม่ดีเนี่ยทิ้งไปเลยนะไม่ต้องสนใจไม่ต้องเสียเวลานะปั้นเสียเวลาเสียดายของนะครับสำหรับคนงบน้อยเนี่ยถ้าให้เปลี่ยนตัวบ่อยๆเนี่ยมันก็จะกระไรอยู่ใช่ไหมครับมันจะตามคนอื่นไม่ทันนะครับสู้ว่าเราปั้นทีเดียวเนี่ยเราไปได้ยาวๆดีกว่านะครับนี่อย่างเช่นพวกเคมปาจิอิจิโกะอะไรอย่างนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่าว่าจะมีตัวไหนบ้างนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับขอคนละหนึ่งไลค์นะครับกระทืบไลค์กันหนักๆเลยนะแล้วก็คอมเมนต์นะครับว่า อี พี หน้าเนี่ยอยากให้ผมสอนทำอะไรเพิ่มอีกนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาไว้ใต้ล่างได้เลยนะครับอ่ะมาที่ตัวแรกนะครับตัวแรกเนี่ยที่เราจะได้นะครับเราจะได้จากตรงนี้ครับผมปุ๊บนี่สะสม login เจ็ดวันนะครับวันที่สองเนี่ยเราจะได้เจ้าตัวรันงีคูนะครับตัวนี้เนี่ยมันดียังไงนะนี่เดี๋ยวผมพาไปดูครับรันงีคูนะรันงีคูเนี่ยมันจะดีตรงที่ว่ามันเหมาะกับพวกช่วงต้นเกมนะครับแล้วก็พวกลง พี วี พี ก็ดีนะครับเพราะว่ามันมีใบนะแล้วก็ลดพวก Attack เพศชายนะครับติดกลหนอะไรพวกนี้เนี่ยคือมันจะไม่สามารถใช้พวก ulti ได้นะจะตีได้แค่ธรรมดาก็ช่วยได้เยอะแล้วนะครับอย่างเช่นเราไปเจอพวกมายูริหรือว่าพวกเบียคุยะอะไรพวกนี้นะครับที่มันตีหมู่หนักๆแรงๆนะครับแล้วถ้าเนี่ยถ้าเราใบปุ๊บฝั่งตรงข้ามไม่ได้ใช้ ulti นะเบียคุยะเป็น ulti แรงมากๆนะครับก็ทำให้ทีมเราเนี่ยอยู่ได้นานขึ้นนะครับผมแล้วก็หาจังหวะในการชนะพลิกเกมได้ง่ายขึ้นนะแล้วก็เป็นการโจมตีหมู่นะครับ ulti ก็ติดใบอีกนะครับได้จาก login นะสำหรับรันงีคูตรงนี้นะครับตัวฟรีตัวที่สองนะครับเราจะได้จากตรงนี้ครับงินนะครับผมงินเนี่ยเราได้จากอะไรได้จากเนี่ยครับที่เราสุ่มนะหรือว่าเราเก็บเศษได้ตัวละครต่างๆนะครับจนครบตามที่เขากำหนดเนี่ยเราก็จะได้งินมาแต่ว่างินสำหรับผมนะผมว่าไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะมันเป็นตัว damage จ๋าเลยนะครับสำหรับคนไม่มี damage เนี่ยแนะนำนะครับปั้นดีโหดมากนะครับแล้วก็หาเศษง่ายแต่ถ้ามีสาย damage อยู่แล้วนะตัวนี้เนี่ยปล่อยผ่านก็ได้นะครับไปเอาตัวอื่นแทนก็ดีกว่านะครับเพราะว่างินมันไม่ดูแล้วไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะครับตัวต่อไปเบียคุยานะครับเจ้าพ่อ the แบกของทีมสำหรับผมตอนนี้เลยนะเรียกได้ว่ามันดีจริงๆครับอย่าให้ได้ ulti นะ ulti นี่หมดทีมจริงๆนะฮะ <laughs> เบียคุยะเนี่ยมันดียังไงนะครับมันดีตรงที่ว่ามันสามารถแบกทีมได้ damage หมู่นะครับแล้วก็ตีแรงช่วยได้เยอะมากๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นลง พี วี พี ลงด่านหรือลงอะไรนะครับเนี่ยแล้วดู skill นะ skill เนี่ยมันจะมีเขียนคำว่าดวลตัดสินนะครับก็คือยิ่งในสนามนะครับยิ่งมีคนเหลือน้อยเนี่ย damage เนี่ยมันยิ่งสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับสร้าง damage เพิ่มเติม สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นเรื่อยๆทุกๆครั้งนะครับที่คนลดไปทีละหนึ่งนะครับเนี่ยมันทำให้เหมาะกับพวก พี วี พี ลงด่านหรืออะไรต่างๆนานาเนี่ยดีมากๆเหมือนเคมปาจิเลยนะฮะอันนี้นี่ก็ได้จากเติมครั้งแรกนะเท่าไหร่ก็ได้นะครับแล้วก็ตัวต่อไป มาอยู่ที่ login เจ็ดวันเหมือนเดิมนะครับก็คือโทชิโร่นั่นเองนะครับโทชิโร่เนี่ยดียังไงนะครับโทชิโร่เนี่ยมันจะดีตรงที่ว่ามันมีแช่แข็งนะครับมีเพิ่ม attack ให้ทีมอะไรพวกนี้ต่างๆนานานะครับซึ่งผมชอบโดยการส่วนตัวนะเพราะว่าตัวละครเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเท่นะครับสำหรับโทชิโร่นะนี่เลยครับเท่จัดเลยครับมันมีพวกติดแช่แข็งเนี่ยเห็นไหมดูนะครับพวกติดแช่แข็งลด def ต่างๆนะครับดีมากนะแล้วก็พวกเพิ่ม attack นะครับให้แถวหลังฝ่ายพันธมิตรเรานะครับแล้วก็ตัวละครสาย attack ด้วยนะแล้วก็สายทักษะนะครับถ้ามีโทชิโร่อยู่ในทีมเนี่ยมันจะยิ่งทำให้ทีมเราเนี่ยโหดขึ้นนะแล้วก็ฝ่ายเรานะครับจะสร้าง damage ใส่พวกตัวละครสาย def ฝั่งศัตรูเนี่ยเพิ่มเติมอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเห็นไหมดีนะอันนี้เนี่ยผมต้องรอเลยนะเดี๋ยวเก็บเศษไปอัพดาวด้วยนะ <laughs> แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับที่เราจะได้ฟรีนะครับจากเคมปาจินั่นเองนะครับคือเราทำให้พลังเนี่ยถึง แปดหมื่น นะส่วนเรื่องการเรื่องการเพิ่มพลังเนี่ยผมสอนไปแล้วนะว่าทำยังไงนะสามารถย้อนกลับไปดูคลิปที่แล้วได้นะครับแป๊บเดียวเนี่ยสองวันนะครับน่าจะได้แล้วแหละเคมปาจินะครับแล้วก็เนี่ยมาไล่อัพนะครับตัวละครเนี่ยให้ถึงตามพลังที่กำหนดนะเพื่ออัพสี่ดาวนะสี่ดาวนี่เคมปาจิโหดมากๆนะครับบอกเลยเป็นตัวสายตีที่ดีมากๆตัวหนึ่งเลยแหละสำหรับเคมปาจินะฮะเนี่ยมันมีดวลตัดสินนะครับเหมือนเบียคุยะเลยนะแล้วก็ลดอัตรา def นะครับฝ่ายตรงข้ามด้วยนะศัตรูหนึ่งแถวนะครับเห็นไหมแล้วก็เป็นการโจมตีทั้งแถวนะครับแล้วก็ลดอัตรา def ฝ่ายตรงข้ามด้วยนะครับแล้วก็เพิ่มอัตราคีให้แถวหลังฝ่ายเรานะครับนี่ถือว่าดีมากๆนะครับแล้วก็ passive หลักเนี่ยเมื่อซาราคิเคมปาจิอยู่ในสนามนะครับจะเพิ่มอัตรา damage ฝ่ายพันธมิตรทั้งหมดนะครับให้ฝ่ายเรานะครับแล้วถ้ามีหน่วย สิบเอ็ด ในทีมอีกด้วยเนี่ยมันจะเพิ่มอัตราคีให้อีกนะครับแล้วก็เพิ่มการลดเอฟเฟกต์ให้ตัวเองอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โหถือว่าเป็นหนึ่งตัวที่ดีมากๆนะอะเรื่องตัวฟรีหมดแล้วนะครับต่อไปผมจะไปอย่างไวเลยนะมาที่ตัวไหนน่าปั้นบ้างนะครับผมจะพูดแบบกระชับกระชับละกันนะครับอ่ะมาครับก่อนจะได้ตัวเนี่ยมันต้องแลกด้วยความเกลือและหยาดเหงื่อที่มีใช่ไหมฮะ <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะแนะนำตัวที่ใช้ดีจริงๆนะไม่เสียเวลาปั้นนะครับสำหรับคนงบน้อยนะตัวแรกนะที่ออกบ่อยๆก็คือซุยฟงนะครับนี่เลยครับซุยฟงเป็นตัวที่ผมเนี่ยใช้ผ่านด่านได้ดีมากๆนะมันมีพวกโจมตีแถวหลังตีเดี่ยวรุนแรงนะ พี วี พี ก็สบายนะครับสำหรับซุยฟงนะแนะนำให้ปั้นเลยได้ยาวๆนะครับแล้วก็ตัวที่สองนะครับอยู่ที่สาย damage เหมือนเดิมนะครับก็คือ อุคิทาเกะนะครับหรือผมขาวนะครับถือดาบสองมือนะครับตัวนี้เนี่ยก็สามารถปล่อย ulti ได้สองครั้งนะตีแรงมากๆนะครับแต่ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะเหมาะกับพวกคนหาสายตีจริงๆนะถ้าไม่มีสายตีเนี่ยอุคิทาเกะนะดีมากๆนะครับตัวต่อไปอันนี้เนี่ยผมอยากได้มากๆนะแต่สุ่มไม่เคยได้เลยนะครับยาจิรุนะครับตัวนี้มันดียังไงมันดีตรงที่ว่ามันสามารถช่วยทีมได้ดีมากๆนะสุ่มใบพวกเพศหญิงนะครับตีหมู่ล้าง buff ต่างๆเพิ่ม attack ฝ่ายตัวเองนะครับอะไรประมาณนี้นะครับนี่เห็นไหม ติดใบนะฝ่ายศัตรูสุ่มเพศหญิงหนึ่งคนติดใบต่างๆนานานะครับก็ถือว่าดีมากๆมีล้าง buff ล้างอะไรด้วยนะครับแล้วก็ตัวต่อไปมายุริมายุริก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่สุ่มออกค่อนข้างยากและคนหากันเยอะมากๆนะครับแล้วก็ดีด้วยนะมีพวกตีติดอัมพาตนะครับตีหมู่ติดพิษกันสายพิษได้ด้วยภูมิคุ้มกันของตัวเองอะไรต่างๆนานานะครับไม่ทำให้ตายนะครับผมอ่ามาทางฝั่งของสายแท้งบ้างนะครับส่วนแท้งเนี่ยถ้าให้พูดถึงแท้งนะครับหลายๆคนจะนึกถึงเรนจินะครับกับตัวหมาใช่ไหมเพราะว่ามันออกง่ายนะครับแล้วบางคนไม่มีทางเลือกก็ต้องปั้นนะครับแต่สำหรับผมถ้ามีทางเลือกนะผมแนะนำให้เลือกเทสไซนะครับเทสไซมันดียังไงมันดีตรงที่ว่ามันลด attack ฝ่ายตรงข้ามได้นะครับแล้วก็มีสะท้อน damage ต่างๆนะครับมีใบด้วยนะครับส่วนสำหรับหมากับเรนจิเนี่ยมันก็มี stun มีอะไรแต่ผมว่ายังไม่ค่อยเท่าไหร่นะมันดูทื่อๆโง่ๆนะไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะแต่ถ้าไม่มีแท้งนะฮะสามารถเอามาใส่ได้นะไม่ผิดนะครับก็ดีเหมือนกันส่วน ยู อาร์ ระดับ ยู อาร์ เนี่ยมันก็มีตัวเดียวอยู่แล้วแหละไม่ต้องไปพูดถึงมันนะครับนี่ก็มีซันเงสึนะครับที่เปิดให้สุ่มเศษอยู่นะตอนนี้นะครับซึ่งผมใกล้ครบแล้วนะอีก สี่สิบเจ็ด เศษนะครับโอ้โหแต่ก็อีกยาวไกลเหมือนกันนะฮะมันดีทั้งคู่ครับทั้งเคมปาจิทั้งซันเงสึเพราะมันเป็นถึงระดับ ยู อาร์ ยังไงมันก็ดีอยู่แล้วนะโหทั้งคู่อยู่แล้วผมไม่ต้องไปพูดบรรยายสรรพคุณอะไรต่างๆนานานะฮะส่วนสายเกลือที่ไม่ได้อะไรเลยนะครับดวงไม่มีตัว เอส อาร์ โหดๆเนี่ยหาดาวอัพง่ายนะครับก็จะมีพวกชูเฮ นี่ครับชูเฮเนี่ยก็จะดีตรงที่ว่ามีพวกติดอัมพาตนะครับเพิ่ม def ให้ทีมหรือพวกโชจิโร่นะครับก็เหมือนชูเฮเลยก็จะมีอัมพาตนะครับแล้วก็ลด def ฝ่ายตรงข้ามนะครับแล้วก็อิซาเนะเดี๋ยวผมหาก่อนนะอิซาเนะอยู่ไหนนี่ครับอิซาเนะอิซาเนะเนี่ยก็จะดีตรงที่ว่ามันเพิ่ม def นะครับแล้วก็เพิ่ม attack ให้ทีมนะครับดีมากนะมี heal ด้วยนะครับเป็นสาย support ที่ดีมากๆนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับสามตัวประกอบนะครับที่ไม่มีในสุ่มเนี่ยครับก็จะมีอิจิโกะนะครับมีลูเคียแล้วก็มีอิโนโอเอะนะนี่ลูเคียอยู่ไหนเนี่ยเนี่ยครับลูเคียแล้วก็อิโนโอเอะนะครับบอกเลยว่าสามตัวนี้เนี่ยมันดีอยู่แล้วนะปั้นได้สบายๆสำหรับใครที่ไม่มีตัว heal หรือตัว support หรืออะไรนะเอาอิโนโอเอะมาปั้นได้เลยนะครับแล้วก็เนี่ยอย่างลูเคียเนี่ยนะครับมันก็จะมีดีตรงที่ว่าถ้าเกิดมันสี่ดาวแล้วเนี่ยมันจะเพิ่มอัตราคีและ attack นะครับให้ตัวละครเพศชายฝ่ายเรา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะส่วนอิจิโกะเนี่ยมันแรงด้วยทุนเดิมของมันอยู่แล้วไม่ต้องไปกลัวนะครับสามารถอัพเป็น เอส เอส อาร์ อัพเป็นอะไรได้เลยนะครับยิ่งสี่ดาวยิ่งโหดนะครับอิจิโกะเห็นไหมมีพวกเพิ่ม attack ฝ่ายพันธมิตรให้เราด้วยนะโอ้โหแล้วดูเพิ่ม attack กี่ตัวนะมีเลือดไหลมีตีเป็นแถวนะครับสบายๆอยู่แล้วถ้าตามหาพวกตัว damage ไม่ต้องไปไหนไกลครับอิจิโกะนี่แหละดีที่สุดแล้วนะฮะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวหน้าปั้นที่ผมแนะนำไปนะครับใครชอบตัวไหนบ้างนะครับคอมเมนต์มาหน่อยนะครับตัวในฝันของแต่ละคนนะครับโอเคอยากให้ทำคลิปหน้าทำอะไรอีกก็คอมเมนต์มาได้นะครับสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับบ๊ายบาย